ครับผมเนาะอ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เมนูกินเล่นอีกแล้วครับมื้อนี้เมนูกินเล่น วาซิด ยำ ข้าวโพดเนาะปลาหมึกเนาะ น้ำยำน้ำปลาร้าครับ วัตถุดิบก็มี เนี่ยครับ เนาะข้าวโพดพริกแดงหอมแขกนะครับเนาะ แล้วก็ ปลาหมึกครับปลาหมึกอันนี้หนวด ปลาหมึกยักษ์เนาะหนวดปลาหมึกยักษ์ มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะครับเนาะ ยำเป็น ไอ้ ผักหอมเปรย์นะครับเนาะ ผักหอมเปรย์ใส่น้ำปลาร้าอันนี้บ้านเฮา นะเดี๋ยวเอาปลาหมึกไปลวกก่อนนะครับเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวลวกปลาหมึกให้สุกก่อนแล้วก็มาตำเครื่อง เห็ดคือตำข้าวโพดเนี่ยแหละนะครับเนาะ ถ้ากินไปนำกันนะครับเด้อถ้าเบิ่งสูตรไปนำกันเนาะครับเนาะ หลังจากลวกแล้วนะครับเนาะมายำได้บัดนี้ นี่ปลาหมึกลวกเมื่อกี้ครับ ข้าวโพดมี ลูกชิ้นปลาพร้อมนะครับเนาะ หอมตะไคร้กระเทียมเรียบร้อยพะนะ ตะไคร้บ่มีครับ อ่ะ ปรุงเลย พริกกระเทียมพริกแดงกระเทียมนะครับเนาะที่ตำเมื่อกี้นี้ ไปเลย น้ำปลาร้าครับ เลยหนึ่งทัพพี รับประกันบ่เค็มครับ น้ำเทียมดอง โอเคครับ ชูรสครับ ขอบวงนะครับ ไปสอนนะครับเนาะป้าโอ้ แซ่บครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ลายแซ่บลายนะครับเนาะ น้ำตาลครับบัดนี้ ช้อนเดียวพอนะครับเนาะมันสิหวานกระเทียมดองแล้วเนาะครับ คนให้มันเข้ากันให้มันละลายก่อนนะครับเนาะ มะนาวใส่ลงไปครับมะนาว ใส่ไป2 กีบแล้วครับเมื่อกี้นี้โอ้สมโพธิสะบ้ออย่างว่าอยู่ ชิมหมดนะครับเนาะ แซ่บขนาด แซ่บแล้วครับ ปลาหมึกลงไปเลยครับ ลูกชิ้นปลาใส่ไปเลย เขาให้เข้ากันก่อน ผักต่างๆของเราใส่ไปเลยนะครับเนาะมะเขือเทศ ปึ๊บ สุดท้ายนะครับเนาะผักตังโอหั่นลงไปเลย ผักตังโอครับผักตังโอ แล้วก็ข้าวโพดครับสุดท้าย ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ชิม แซ่บครับพี่น้อง มากินน้ำกันเดี๋ยวตักเสือใส่จานมาหมดนี้เนาะ
เอาเมียทิ่มไว้วางพีจัก10 มื้อได้ไหม
มากินน้ำกันครับวันนี้ ตักเสิร์ฟเลย เรียบร้อยนะครับเนาะอ่ะ กินข้าวนำกันนะครับเริ่มเลยเด้อ กินยำครับยำ กินยำเล่นๆนี่แหละครับนะมากินน้ำกันครับแซ่บแซ่บครับพี่น้อง จวด